สวัสดีครับผมเบียร์ Be Life Travel นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวเรือกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คงจะไม่พาไปตกปลาแล้วฮะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะวันนี้ผมก็พามานั่งชิลกันบนเรือดีกว่าเอาขอแบบธรรมดาพอนะครับพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างกันบนเรืออย่างเงี้ยครับว่าชิลๆดูเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่ากำลังคิดถึงทะเล นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไปไหนก็ลำบากถูกต้องไหมครับอันนี้ผมก็มา เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้เพื่อนๆดูอากาศไม่ค่อยดีครับว่าจะก็จริงๆว่าจะออกไปตกปลาแต่กลัวเพื่อนๆเบื่อกันด้วยแหละประเด็นอะกลัวเพื่อนๆเบื่อก็เลยก็ ชิลอยู่ที่เรือ ก็วันนี้นะครับก็จะ พามาทำบาร์บีคิวหมาล่าอย่างเงี้ยครับทำง่ายๆหมาล่านะครับกินกันแบบง่ายๆสไตล์ ของผมอะก็คือเราอยู่เรือเนาะเราก็มีของไม่มากไม่มายแต่เราก็เตรียมมาได้เท่าที่เตรียมได้นะครับคนที่คิดถึงทะเลนะอันนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนอยากชิล อยาก ดูบรรยากาศทะเลพระอาทิตย์ใกล้ตกโอ้แต่วันนี้คงไม่มีพระอาทิตย์ตกหรอกครับเอาจริงเพราะว่าวันนี้ ฟ้าฝนค่อนข้างครึ้มวันนี้อากาศ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้ฝน ตกค่อนข้างเยอะ นะครับก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปเตรียมอุปกรณ์หรือว่าเตรียมอาหารขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าพี่ชายผมมันทำอยู่คนเดียวเดี๋ยวผมลงไปช่วยมันก่อนนะ ก็เราได้รีบมาเก็บบรรยากาศเราช้ากว่านี้ก็ คงจะมองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะว่าที่เรือมันจะค่อนข้างมืดเร็วกว่า บนบกนะครับเพราะมันไม่มีแสงไฟอะไรเลยไงมันก็จะมืดเร็วกว่า ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเตรียมบาร์บีคิวเสียบไม้นะขอเน้นย้ำว่าผมทำง่ายมากมาเสียบไม้นะทำ บาร์บีคิวหม่าล่ากินกันกับพี่ชายนะครับ บนเรือ ก็ชิวๆครับวันนี้เราไม่ได้อยาก adventure มากวันนี้เราสบายๆนะก็เนี่ยเดี๋ยวผมเอา ไก่ขึ้นมาทำไว้อันนี้เป็นสะโพกนะเพราะว่ามันอร่อย <laughs> อันนี้ผมล้างมาแล้วนะครับผมล้างมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผม ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เราก็เตรียมบาร์บีคิวกันเสร็จแล้วนะครับก็มีบาร์บีคิวนะครับวันนี้ ไงฮะ พอได้ไหมครับโอเค แล้วก็สลัดนะ ก็เน้น ก็อย่างที่ผมบอกครับเน้นง่ายเพราะว่าผมก็ชิวๆกันที่เรือนะฮะ ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายหรือแบบ ยุ่งยากเกินไปนะเราก็เน้นง่ายก่อนนะเพราะเรา อยากได้บรรยากาศ โอเค นี่นะ ก็ อุปกรณ์ ที่ผมเอามาเผื่อไว้ตลอดก็อาจจะพกติดตัวไปทุกที่เลยนะส่วนมากผมก็เอามาด้วย ผมไม่ได้มาขายของนะ <laughs> โอเคแต่ลมแรงนิดหน่อย แต่ได้อยู่ได้อยู่ แต่แก๊สน่าจะเปลืองนะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยว โหลงเตาเลยนะ โอเคพอดีเลย ก็ชิวๆนะก็บรรยากาศอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าผมบอกให้นะถ้าวันนี้ฝนไม่ตกหรือว่าไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เราจะนั่งได้แบบบรรยากาศที่เห็น sunset ตกอะครับ เพื่อนๆคิดดู ผมนี่ขนาดนี้แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ผมก็ฟินแล้วนะแต่ผมพูดถึงวันที่แดดออก ผมชอบมากๆเลยเวลาวันที่แดดออกนะครับเพราะว่า sunset จะค่อนข้างแบบ สวยมาก อุ้ยอุ้ยไม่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 เฮ้ยไม่แล้วไม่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  โอ้ไฟโคตรแรง โอ้ยเป็นไงฮะ
บังไทยมาก อือหือ
สวยมาก
เอาใหม่เอาใหม่
หอมมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเข้าหน้าไฟ จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากอ่ะ มันหอมมากอ่ะแล้วดูวิวดิครับ ได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วคงจะดีนะครับผมว่า
แหม เดี๋ยวก็ไม่ขึ้น
นี่ครับอันนี้ซอส ที่เตรียมมา จากบ้านนะฮะเป็นซอส ซอสไว้ทาหม่าล่าครับซอสไว้ ทาเนื้อเนี่ยครับ แต่มันถ้าทา แล้วก็ เราใส่ผงหม่าล่าไปใช่ไหม มันก็เข้ากันมากครับ เพราะผมไม่อยากจะคุยว่าเมื่อก่อนผมก็เปิดร้านขายหม่าล่านะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นพริกหม่าล่านะครับ นี่ เราเน้นง่ายบอกแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ มืดแล้วนะครับทำบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิวกันจนมืดเลย นี่ครับ ผลงานที่ได้ สุดยอดครับ ที่สุดแล้ว แล้วบรรยากาศบนเรือครับ มันดีจริงๆ กลับแล้ว นี่ครับ เอาดิใส่ไปเลย โอ้สุดยอดเลยครับ สวยงามมาก เนี่ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนเห็นกันหรือเปล่า นี่ก็ บรรยากาศบนเรือครับก็จะเงียบๆสงบๆหน่อยฮะ ก็จะชิลๆก็ประมาณนี้ครับ เก็บ ตอนนี้เป็น ชุด2นะครับ เพราะว่าบาร์บีคิวเมื่อกี้ก็ หมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยไปแล้วฮะ นี่ครับเป็นไงครับบรรยากาศรอบๆผมว่าเงียบมากนะ โหถ้าคนอยู่ ที่นี่นะเหมือนผมที่ผมอยู่เนี่ย จะเห็นแบบ เห็นท้องฟ้าเห็นดาวเลยฮะแต่ว่าวันนี้ไม่มีดาวนะ <laughs> ฝนตก <laughs> อยู่บนเรือกลางคืนนะครับก็อากาศจะ สบายๆครับไม่ค่อยมีอะไรวุ่นวายฮะรู้ใจ
ไม่ใช่อะไรครับ ว่างงาน
อันนี้แล่นะครับให้มัน สุกง่ายๆหน่อยเพราะว่าดูท่าจะสุกยากครับเพราะลมเริ่มแรงแล้ว <laughs> โคตรหอมอ่ะ จริงๆนะถ้าเพื่อนๆสามารถได้กลิ่นได้ผมว่า เพื่อนๆจะฟินกว่านี้อ่ะ
ไม่มีใครออกจากบ้านเลยนะ
ถูกไหม ขออนุญาตใช้มือนะครับ ยอด ลมดีมากครับ
แกก็ไม่ได้มาอีกแล้วนาน
อืม นานๆแกลงมาทีเหรอ
นานๆนะแกก็ติดธุระ แกก็บอกว่าธุระ ไม่ดี
เนี่ยครับผม จริงๆวันนี้ผมตั้งใจเลยอยากจะมาเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูกันซะมากกว่าก็วันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคลิปที่ผมทำลงไปผมหวังว่าทุกคนจะโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ที่เอาบรรยากาศ นั่งชิลบนเรือ ทำบาร์บีคิวบนเรือนั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆนะฮะ <laughs> เน้นย้ำว่าเบาๆนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงพอเท่านี้นะครับเพราะว่าดึกมากแล้ว เดี๋ยวผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับ